อุ้ย และเราก็ชน อุ้ย ตำรวจมา เฮ้ย สวยแล้ว อุ้ย โอ้โห หนึ่งศูนย์สอง โอเค เราต้องไปบ้านหนึ่งศูนย์สองนะจ๊ะ แต่ว่าเราต้องไปหาที่จอดดีๆนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ โดนตำรวจไล่ล่านะจ๊ะ จอดเลยจ้า จอดแบบนี้ จอดแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ลงจากรถจ้า แล้วก็เดี๋ยวออมจะพาทุกคน วิ่งไปเลยนะจ๊ะ ไปบ้านหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองเราจะเข้าได้ไหมเนี่ย เขาอยู่บ้านนะ บ้านนี้มีคนอยู่ และ ล็อกประตู ทุกคน จริงๆเราต้อง มีที่งัดกระจกนะ ไม่งั้นจะเข้าบ้านหลังนี้ไม่ได้ และเราก็ทำ พัง ทุกคน เอ้ย เดี๋ยวออมขอตัวกลับไปบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ ทุกคนคะ ที่ออมกลับมาบ้านแล้วนะคะ ออมกลับมาซื้อมีดตัดกระจกค่ะ แต่มันราคา สองพันห้าร้อย ออมมีเงินอยู่ สองพันเจ็ดร้อย น่าจะต้องได้ซื้อค่ะ เออเจ็บ บ้านหนึ่งศูนย์สองเนี่ยเขา แน่นหนานะคะ และเราก็จะซื้อตัวนี้เลย เครื่องสะเดาะกุญแจแบบง่าย ไม่ง่ายนะ เอาจริงๆ ออมลองแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ง่าย มันยาก โอเคค่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่หน้าบ้านหนึ่งศูนย์สองแล้วค่ะ ไปกันค่ะทุกคน ทุกคนคะ ออมกลับมาที่บ้านหนึ่งศูนย์สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังเนี้ย ออมเคยมาปล้นแล้วหลายครั้งนะคะ แต่ไม่สำเร็จค่ะทุกคน มาดูรอบนี้แล้วกันนะคะ ตอนนี้เขาอยู่บ้าน โอเค เขาน่าจะไม่เห็นเรานะคะ เราก็จะใช้ เอ่อ เครื่องสะเดาะกุญแจที่ ไม่ง่าย เอื้อ หักไปแล้วหนึ่ง เอื้อ หักไปแล้วสอง ทุกคน บทจะง่ายก็ง่ายนะคะ แต่บท เฮ้ย เขามาทำอะไรตรงนี้ โอเค เขาอยู่ตรงนี้นะคะ เขาน่าจะไม่เห็นเรา เขานั่งอยู่ อุ๊ย เกือบ ทุกคน อุ๊ย เกือบ เรามีมีดตัดกระจกแล้วนะคะ เฮ้ย ใช้ยังไงอะ ใช้ยังไงทุกคน เอ้ย เราลืมเรียนรู้วิธีการตัด ว่าน่าจะวงกลม โอเค เอ้ย เปิดได้แล้ว เฮ้ย เขาทำอะไร เขาอยู่ห้องครัวห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้มีที่แอบไหมเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะกันนะคะ เฮ้ย เขาน่าจะไม่เข้ามาห้องลูกนะ เอ้ย ห้องลูกนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการเปิด ช้าๆแล้วกัน อุ้ยมีเงิน ลูกแอบเอาเงินไว้ในนี้เหรอ อุ้ยเราอยู่ใกล้เขามากเลยทุกคน เสียวมาก อุ้ยเราอยู่ใกล้เขาอะ เขาส่องดูหน้าต่าง ห้องลูกไม่มีที่แอบเลย เปิดประตูทิ้งไว้ด้วย โอ้โห ห้องลูกอยู่ใกล้ห้องครัวด้วย เขาอยู่ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องน้ำ เขาทำอะไรอะ อู้ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราค้นห้องนี้ไป พลางๆแล้วกัน เผื่อจะมีของมีค่าอะไรนะคะ ค่อยๆค่ะ เขาอยู่บ้านนะทุกคน อู้ โอเค เราปีนออก อุ้ย มีเถาวัลย์ตรงนี้ด้วย อุ้ย ไกลมาก โอเค เฮ้ย เขาไปไหนอะ เขาอยู่ห้องนั่งเล่นนะคะ โอเค อันนี้คือ โอเค สองพันห้าค่ะ มีตัดกระจก แพงมาก อาจจะเอ โอเค เขาไม่ได้อยู่ในนี้ เฮ้ย เขาไปไหนอะ โอเค เขาน่าจะอยู่ตรงนั้นอีกนานนะคะ เฮ้ย โอ้โห เราอยู่ เฮ้ย ตู้เซฟ ทุกคน ตู้เซฟ เอาไว้ก่อนละกัน ลืมหมดแล้วอ่ะ เก็บของ เขายังเดินไปเดินมาอยู่นะคะ อะไรเก็บได้ก็เก็บไปก่อน เฮ้ย มีสร้อย สร้อยมรกต เฮ้ย มีเงิน ทุกคน ในนี้ไม่มีที่แอบด้วยนะคะ อุ๊ย แท็บเล็ตเหรอ เอาได้ปะเนี่ย รู้เอาได้ด้วย เฮ้ย เขาอยู่ไหนอะ โอเค มีที่หลบอยู่ เฮ้ย ตรงนี้เป็นห้อง อู้ ที่หลบชั้นยอด เฮ้ย ที่หลบดีมาก เราเปิดเสียงดังไป โอเค เปิดไว้ก่อนนะคะ เฮ้ย ทุกคน เราต้องใจเย็นๆมากๆเลยเนี่ย ไม่มีอะไร บ่ายสามแล้ว เขาจะมานอนไหมเนี่ย โอ้ย เงินเยอะมาก เฮ้ย เขามาชง ภารกิจคือเราต้องทุบจานนะคะ ทำลายหรือขโมยของตกแต่ง เอกสารอยู่ในตู้ อืม ปิด เขาน่าจะอยู่ตรงนั้นอีกสักพักเลยนะคะ ดูจากสถานการณ์ เราก็ลองดูแล้วกัน เอ่อ โอเคทุกคน หมุน เอื้อ เจ็ดสิบเอ็ด ไม่ได้ เจ็ดสิบเอ็ด คือติ้งเราก็ต้องหยุด โอเค อุ๊ย หมุนผิด ชีวิตเปลี่ยน เขาจะมาหรือยังนี่ หยุด โอเค ทุกคน อุ้ย ไม่ได้ เออ โอเค หมุนซ้าย ทุกคน นี่ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ได้เลยแล้วกัน มาทุกคน โอ้ เหมือนจะได้แล้ว อืด โอ้โห อะไรอ่ะ เขาจะเข้านอนหรือยัง อู้ เราได้เอกสาร ได้เงินด้วย ได้ทั้งเงินทั้งเอกสาร โอ้โห หวานเจี๊ยบ เฮ้ย เขาหายไปไหนแล้ว อุ๊ย เขาอยู่แถวนี้อ่ะทุกคน เขาใกล้จะมานอนหรือยัง เจ้าของบ้านได้ยินเสียง เราน่าจะต้องออกไปก่อนไหมอะ โอ้เขาอยู่ตรงนี้เลยอะ โอเค ออกไปก่อนแล้วกัน อุ๊ย เขาดูทีวีอยู่ อุ๊ย เขาเปิด เปิดไฟห้องลูกด้วย โอ้โห เฮ้ย มาหน้าบ้าน อุ้ย เขาอยู่ตรงนี้ เราดูกิจวัตรตอนนี้เขาได้ไหมเนี่ย ต้องไปใกล้แค่ไหนอะ ใกล้กว่านี้ก็คือ <laughs> สวัสดีจ้า โอเค ทางสะดวก ตกใจหมดเลย เขาไม่นอนกันเหรอ เฮ้ย ทางสะดวก เขาไม่อยู่บ้าน ผู้ชายไม่อยู่บ้านนะคะทุกคน ตอนนี้ เราค้นตรงนี้แล้วกัน อู้ เขาไม่อยู่บ้านกันอ่ะ เปิดได้มีของ เสียงดัง โอ้ เขาอยู่ตรงนี้ ทำไงดี ขโมยได้ไหม วิได้ด้วย โยนไป อุ้ย เฮ้ย ทางสะดวก เราต้องทำอะไรนะ ทุบจาน เอาทุบ เฮ้ย อ๋อ ไหนจาน โอเค เฮ้ย โอเค เอาจานทำไมทุบไม่ได้ อุ้ย ได้แล้ว ทำลาย หรือขโมยตกแต่ง โอเค ทำลายเสร็จแล้วอ่ะ โอเค โอเค ทำลายนะคะ เฮ้ย เราออกจากบ้านได้ไหมเนี่ย อุ้ย เราไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วย อุ้ย เปิดไฟ โอ้ ห้องน้ำใหญ่มาก ไม่มีอะไร อุ้ย โทรศัพท์ เขาลืม อุ้ย ของเต็ม เฮ้ย ทุกคนเราออกจากบ้านไม่ได้ เราโดนขัง เราโดนขังทุกคน โอ้ เราไม่มีกุญแจบ้าน ของก็เต็มแล้ว อุ้ย ขโมย ขโมยได้ด้วย โอ้ แต่ของเราเต็มนะคะ ไม่ได้จริงๆ มันมีดาวตรงนั้นคืออะไร น่าจะอีกบ้านหลังหนึ่งนะคะ อู้ แต่เงินยังได้อยู่ โอเค เฮ้ย ออกยังไงอะ คิดว่าน่าจะออกไม่ได้นะคะ น่าจะต้องรอให้เจ้าของบ้านกลับมาก่อน โอ้ ของเต็ม นอนรอได้ไหม นาฬิกาปลุก ไฟฉายเหรอ ออกไม่ได้ทุกคน เออ เราถูกล็อก แจกัน โอ้ยขโมยไม่ได้ ต้องรอเจ้าของบ้านมา ตอนนี้ห้าทุ่มนะคะ เจ้าของบ้านออกไปทำงานดึกมาก รอเจ้าของบ้านมาเราจะโดนตำรวจจับไหมเนี่ย ใส่ของไม่ได้อีก อันนี้คืออะไร อ๋อ เราไม่มีอุปกรณ์ แฮกเกอร์นะคะ เราเหลือจะ ต้องซ่อนตัว เปิดไฟก่อน มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ยังไงดีทุกคน ตอนนี้เราเปิดไฟอยู่ในห้อง อุ้ยเขาไม่อยู่ยาวๆเลย ตอนนี้เราค้นแบบ ไม่มีชิ้นดีแล้วนะคะทุกคน เจ้าของบ้านมาต้องตกใจอย่างแน่นอน ตอนนี้สีเขียวๆข้างบนก็คือแบบ เปิดไฟตรงไหนได้อีก มองไม่เห็นอะไรเลย โอเค ทำตัวสบายๆเหมือนเป็นบ้านตัวเองนะคะ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เปิดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยได้ เฮ้ยได้ อันนี้อะไรอ่ะ นี่ไงกุญแจบ้าน เรามีกุญแจบ้านหนึ่งศูนย์สองแล้วทุกคน โอ้ my god กลับ เอาของไปไว้รถได้ไหมเนี่ย มีกรอบรูป กรอบรูป อุ้ย ใช่ไหม ไม่น่าใช่ กรอบรูปอยู่ไหนนี่ โอเค กลับไปเอากรอบรูป โอ้โห จอดรถไกลมาก เราจอดรถไกลมากทุกคน เป็นกำลังใจให้ออมด้วย เฮ้ย อื้อหือ ในที่สุดเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะคะ ต่อไปเนื้อเรื่องจะเป็นตรวจสอบกล้องวงจรปิด เอ่อ อ่ะ เปิด ไม่มีมือนะคะ ขโมยคนเดียวก็จะประมาณนี้ เฮ้ย เราเอาของไปเก็บก่อนได้เปล่า โอเค เฮ้ย ตอนนี้คือ เจ้าของบ้านไม่อยู่บ้าน เราขอไปอีกสักหน่อยแล้วกัน นี่ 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 อุ้ย ของเต็มแล้ว เต็มแบบเต็มแล้วอ่ะทุกคน โอเค วิ่งสุดชีวิต ไม่มีใครสงสัยเลย ทำอะไรค่ำๆมืดๆ ทุกคนต้องระวังนะคะ ของน่าจะเต็มแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราได้เวลาเสร็จสิ้นภารกิจตีสาม อุ๊ย พัง เฮ้ย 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 ขับยากอยู่นะ เอาติด ติดอีกทุกคน โอเค โอเค เราไปโรงรับจำนำกันเลยจ้า มาดูภารกิจ สรุปภารกิจ ว้าว เราขโมยของได้เยอะมาก มากแบบมากๆอะทุกคน อู้อัพเลเวลด้วย
Welcome.
สวัสดีจ้า ขายไปเลยจ้า จอยเกมแจกัน เมาส์ กาแฟ หม้อ โอ้โห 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 รวยไม่ไหว ต่อไป ของในนี้นะคะ ว้าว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  ว้าว โอเค ต้องลงไปรถอีกรอบ ของเต็มไม้เต็มมือ อันนี้ต้องไปแยกชิ้นส่วน ขายไปเลยจ้า ขายไปแบบ เอายังไม่หมด อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ต้องรีเซ็ตด้วย โอเคค่ะ กลับบ้านเรา รักรออยู่ ฉันจะขึ้นรถแหม กลับบ้านเรา รักรออยู่ โอเค เราเหมือนจะต้อง อะไรตรงนี้ ทุกคนเรามีเอ่อ โอเค ไม่เป็นไร เราขึ้นไปดูก่อนนะคะ ข้างบน มาจ้า โอ้เรามีตังค์ตั้งสี่พันแล้ว ขโมย เนี่ยเราต้อง น่าจะต้องเพิ่ม skill ก่อน โอ้เราซื้อระบบ อันนี้ โอ้ บ้านหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ้าของบ้านมีปืนด้วย เดี๋ยวเราจะทำภารกิจนี้นะคะ อันนี้ก็มีประโยชน์อยู่นะ ดูแบบกิจวัตร ซื้อไปก็น่าจะไม่เสียหายนะ ตำแหน่งที่ปล้นไม่ต้องก็ได้ โอเค เราต้องไปบ้านหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ อืม โอเค เงินหมดตูดแล้วทุกคน <laughs> อันนี้ เดี๋ยวเอา มางัดอันนี้ไปขายก่อนละกัน งับ ดูทุกซอกทุกมุม งับ โอเค งับ หมดแล้วหรือยัง งาบ โอเค เลเวลเราไปถึงไหนแล้ว skill นะคะ ว้าว ขโมยรถด้วย โอเค อันนี้แล้วกันนะ ปลดล็อก skill อุปกรณ์ hack แต่เราไม่มีเงินแล้วอ่ะทุกคน เราต้องไปตรวจสอบกล้องนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะทุกคนว่าออมจะทำสำเร็จไหมนะคะ อุปกรณ์แฮกก็ ห้าพัน แล้วอ่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า